รองผู้อำนวยการ คณะครู ที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันหนึ่งนะที่พวกเราได้มีโอกาสแสดงความยินดี กับคณะครู การแสดงความยินดี ไม่ว่าการเลื่อนเลื่อนวิทยาฐานะ การ เลื่อนเพื่อดำรงตำแหน่งใหม่ มันเป็นความความยินดีที่ที่สุดซึ้งจริงคือเรารู้ว่า เพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิต การแสดงความยินดีกับการย้ายแบบนี้เราก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เพราะว่าบางทีนี่ เขาไป สิ่งที่ไปอยู่ใหม่ไม่รู้ว่าจะจะดีหรือร้ายขนาดไหนแต่เราก็ยกตัวเองไว้เสมอว่าอยู่กับเรามีความสุขแล้วคนที่ไปนี่ เรากังวลเฉยๆหรอกเขาไปนี่เขาอาจจะมีความสุขกว่าเราก็ได้ ความรู้สึกจะต่างกัน การแสดงความยินดีกับ ผู้ได้สองขั้นแบบนี้กรณีพิเศษ เราก็ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้าแสดงความยินดี กับสิบห้าคนน่ะ อีกแปดสิบห้าคนเขายินดีกับเราหรือเปล่าเนี่ย เพราะฉะนั้น การแสดงความยินดีณจุดนี้เนี่ยเป็นความยินดีที่ปลาบปลื้มนะเราถือว่า เขายกฐานะ ตัวเองเขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง เราจำไว้ให้ดีนะโดยเฉพาะคุณครูผู้สอนทั้งหลายว่าหนึ่งการเลื่อนวิทยานะวิทยาฐานะนี่ เป็นความรู้ความสามารถของเรา ด้วยตัวของเราเองเราเลื่อนขึ้นมา สอง การ การ การเลื่อนตำแหน่ง โดยเฉพาะเดี๋ยวนี้นี่เขาก็สามารถให้เราสอบสอบเลื่อนเลื่อน สอบเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง ก็ขอให้คิดว่าเป็นความสามารถ ถ้าเทียบความสามารถแล้วความสามารถของสองสองจุดนี้จะแปดสิบยี่สิบ หมายความว่ายังไง หมายความว่าแปดสิบนี่คือตัวของเราเองช่วยเรา ส่วนยี่สิบ สมมติว่าการเลื่อนวิทยาฐานะ หรือว่าการเลื่อนตำแหน่ง อีกยี่สิบก็คือหนึ่งคณะกรรมการมีส่วนช่วย คือคณะกรรมการประเมินทำให้เราผ่านแต่ที่จริงแล้วตัวเราไปแล้วแปดสิบแล้วนะตรงนี้แหละคือจุดแตกต่าง การสอบเหมือนกัน เป็นผู้อำนวยการเนี่ยเลื่อนและแต่งตั้งเนี่ย ถ้าเราไม่เก่งจริงไม่ไม่ไม่อยู่ใน แปดสิบ แปดสิบคะแนนน่ะส่วนอีกยี่สิบคะแนนเนี่ยคือจังหวะและโอกาส คณะกรรมการ บางครั้งก็เขาขึ้นบัญชี โอกาสไม่ดีโชคไม่ดีเขาก็ลบบัญชี เพราะฉะนั้นตัวตัวยี่สิบนี่คือส่วนอื่นที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ นะอันนี้ขอฝากตรงนี้ ในส่วนของ คุณครูจารวีเนี่ยผมผมเชื่อมือนะเชื่อความรู้ความสามารถ ที่จะไป ไปทำงานในตำแหน่งผู้อำนวยการ ผู้อำนวยการโรงเรียน เพราะว่าหนึ่งเลยเชื่อในศักยภาพในการพัฒนาตนเอง คนเราเนี่ย ดูการพัฒนาตนเองเนี่ยไม่ยาก แค่การเปลี่ยนแปลงแต่ละปีนี่ก็รู้อยู่แล้วว่า เขาจะเขาจะ เขาจะ หยิบเขาจะทำอะไรเนี่ย มันมันมัน นอกจาก ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันรวดเร็ว อันนี้เขาเรียกว่าคล่องตัวรวดเร็วมีปฏิภาณไหวพริบ อันนี้คือจุดหนึ่งนะถ้าถ้าผู้บริหารมองมองเพื่อนร่วมงาน เขาจะมองเห็นว่าไอ้คนนี้มันแปลกนะ อยู่ เส้นบรรทัดขีดเส้นใต้เหมือนกันหมดปุ๊บแต่ อีกไม่นานเนี่ยภายในปีสองปีมันจะ เหมือนเราปลูกถั่วงอกปลูกอะไรก็ช่างอ่ะมันจะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมันจะต่างกันอ่ะต่างกันอ่ะผู้บริหาร จะอยู่สูงกว่าไม่ได้ว่าโดดเด่นกว่านะแต่สายตาเขาจะมองดู ดูความก้าวหน้าดูการทำงาน ตรงนี้คือจุดที่ ทำทำไมเราถึงรู้ว่า ผมเห็นคุณอยู่ทุกวัน เพราะ หลายสิ่งหลายอย่างมันจะมันจะสะท้อนออก